แบบ
เฮ้ย
รถก็ไม่มี
พี่แยกไปดูลงรถข้างหลังนะแยกไปดูลงรถหน่อย
เฮ้ย
Marked a location.
จิ๊กซอว์มีตัวลงนะระวังนะ
พี่โรแยกไปดูหน่อยทันไหม ใครแยกไปแล้วพี่ไม้เหรอพี่โร
ยังไม่ได้แยกเลย
เฮ้ยไม่มีตรงนี้ไม่มีเอาดี
ไม่มี ไม่มีเหมือนกัน
เฮียลงรถ
เฮ้ย
งั้นแคมป์ตัวนี้ก่อน
ไม่มีรถ
no car เฮ้ยมี buggy ข้างหลังนู้น
Marked a location.
เอา go get that buggy
เชี่ยในนี้ก็ไม่มี
เหมือนเกมก่อนเลยเว้ยเนยอะไรเนี่ย อยากได้คนแบบขับรถมาชาร์จอะ
อ๋อไม่มีปืนหนีก่อนหนีก่อน
อยากได้คนแบบขับรถมาชาร์จอะตอนนี้เอ้ยเนี่ย
โอเค
เดี๋ยวมีคนมาก่อนวะ
บอดคอหักเลย
พี่ไปชนมันทำไมเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยรถเกือบเหินโอ้ย
ไม่เห็นแต่ delete เออมันนอนอยู่บนเอาไหม
หมั่นไส้บอกแม่งเอ้ยหนึ่งสองสาม
สามสามสาม สวย
ไม่ต้องเล่น <laughs> คือคิวมาลมเต็มมาลม เฮ้ยตัวอยู่ข้างล่างสวยเอาไอ้
ได้เดินได้สามสามสาม
ข้างนอกข้างนอก เอาไอ้เหี้ยกระสุนฮิวครับ 242
ไอ้เหี้ยบ้านนี้ก็มี
เฮ้ยไอ้เหี้ย เฮ้ยคนเนี้ย พี่ไปโดด
ตัดบทพวกกู
นี่ ไม่ต้องเล่นจ้า
คือ
เขาเรียกว่าล่อซื้อ
ถ้าอยาก
เฮ้ย
เล่นพวก
จ้าเดี๋ยวถอยลงมาพี่โรล็อกให้พี่ไหมนะ
ต้องมีของเต็มเลย
เฮ้ยมาแล้ว
โอ้โดนหัวโฟกัสระวังตรงต้นไม้นะพี่ว่าละ
อุ้ย มันออกซ้าย
Marked a location.
ได้ไหม ล็อกใช่ไหมพี่
ใช่สโมกไม่มีแล้วนะ
ข้างหน้าตรง airdrop น้อง
มาแล้ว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 
ซ้ายยังอยู่นะรู้ว่าเป็นไม้น็อก
ไม่พี่ลุกไม่ได้เดี๋ยว
น้องน้อง สวย
สวยพี่
ซ้าย
ตัวซ้าย
โอเคน้องอีก
สวย สวยซ้ายอีก
มาอีกตัว
สวย
ก็มาดี
วู้ฮู้
เฮ้ยอย่ายิง เกิน
ยิงไม่โดนเนี่ยแม่รถยังไม่ระเบิดเลย วู้ฮู้ วีเอเดเช
หมุนหมุน
วี อ๋อ ขี่เป็นรถไถเลย
จากอะไรเนี่ย
เฮ้ยเทสลาผ่านหน้าพี่
เฮ้ย
Tesla drive past Mike. Get on the car.
You know, you pick them up from them.
Yes, honey.
พี่ว่าแล้วมันต้อง อ้อมมาทางนี้จริงด้วย
Buy more car. Let's go.
มันกำลังตรงไปทางนี้มันจะตรงไปทางนี้
ตรงไหนไม่ ยูโร
Watch out!
ใช่ใช่
ใช่เหรอ มาทางนี้เหรอ
ใช่ใช่กำลังไปทางนั้น นั่นน่ะตรงไปนู่นแล้ว
ไม่ใช่ ดาเซียดาเซีย
Watch out!
เอ้าดาเซียจะเสียงเป็นเทสลาเลย
เฮ้ยบักด้วยเออผมเห็นดาเซียมันบักดาเซียเสียเหมือนกันนะ
เออเสียงเป็นเทสลาเฉย
เฮ้ยคน
เฮ้ยมี
เคลียร์ละ
เฮ้ยแล้วเรามาจอดตรงนี้ชิบหายแล้วพี่
ชิบหายละ
เฮ้ยเราเอาไปตรงนี้พี่รถขึ้นมา
เดี๋ยวนะพี่ปั๊มยาปั๊มยา
ไม่ทันเร็วๆมันมาแล้วมันมาแล้ว
โอเค
I'll go around the other side.
ได้นะลุยดอก มึงโดน
โดนระเบิดพี่ตัวหนึ่ง
สวยพี่มั้ย
โอเคพี่ซ้ำระเบิด
ชั้นสอง
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วตีนี้มาชิดละ
Watch out!
อุ้ยไอ้เหี้ย
Watch out!
ลากกูด้วย
ตายไปดิไอ้สัส เล่น AW เนี่ยไหมเนี่ย โอเคดับก็ได้วะ Got him. Got him. สวย
หมดแล้วตีนี้คอม
Watch out!
ขึ้นรถกับพี่นะ
ได้ได้ได้
ขึ้นไม่ได้หรอ
จ้าเอ๋
เออ
อ่ะ
นี่ไง
หลังต้นไม้ป่ะพี่
น่าจะ
ต้นเนี้ย
Marked a location.
maybe the tree. Yeah, tree.
ใช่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 
พี่ไม้ไปจอดพี่ไม้จอดข้างบนแล้วก็ลงรถยิงอ่ะ ก็มาดิครับ
สวย คนไม่มีทางสู้พี่เอามันมี M16 อะที่รู้
มันโดด
เฮ้ยเฮีย
เฮ้ยตอนนี้ก็คน
แม่
มันโดนดักอยู่พี่ สวย อันนี้บอทอันนี้บอท
ไม่
ตรงไหนกัน
อันนี้มัน
อ๋อโอเค
เฮ้ยมีพี่
หมด
สวย
สวย
หมดใช่ไหมโอเค มี
อุ้ย
เฮ้ย
เอาเรื่อง
เฮ้ยบ้าไปแล้วน่ะ
มันขึ้นมันขึ้น
ว่าพี่ไมโปรจริงๆแหละ
ตะโกนทำไมวะน่ะ
เฮ้ยมันอยู่ข้างล่างนี่แล้วเหรอ
ไม่ใช่ไม่ได้งอนแล้วตอนเนี้ย โมโหไอ้เฮียตีเมื่อกี้ อย่างเดียว
อ๋อ
เฮ้ย
ชนเลยชนเลยชนเลยผมดูบ้าง
ต้น
เนี่ยมียานะมีกระป๋องนี่ไงพี่โล
I got supplies.
เอา มีน้ำมันมีน้ำมัน
I got supplies.
เอาน้ำมันไปง้อก็ได้
ไม่
เฮ้ยรถมารถมา
เฮ้ย
บักกี้ข้างหลังข้างล่างเฮ้ยเต็มเลยมาชาร์จเรามาทีมเรา
ปักกี้
กำเนิดรอ
สวย
ไอ้ตีนี่บ้าน
อ้อมหลัง
ไอ้เหี้ยโดนไฟตายสัตว์
โดน อย่างโง่อ่ะ
โอ้
ติด
ไอคิว200อีกแล้ว
มึงยิงกูได้เหรอมึงโดนไฟกูเอาเนี่ย
เอาเอา
เฮ้ย
พี่ยืนกลางแขนทำไมวะ
ไม่มันบั๊กไงพี่ มึงยิง
โมกอยู่นี่นะ
Watch out!
ใช่ตรงที่ผมน็อกนะ
ไปเข้าวง
หัวแตก
ตายเลยเหรอ
น็อก
อ๋อน็อก ไม่ให้คิวกูด้วยนะ อ๋อมันเดี๋ยวพี่เราอ้อมขวาไม่เห็นมันเหรอ
อีกตัว
ไม่เห็น
หินเลย อยู่แล้ว
โอเคสวยสวย
โอ้ แล้วมันก็ไม่ยิงด้วยนะไม่ยิงพี่โรอ่ะ
เออไม่มีพี่
ไม่ยิงตั้งแต่แรกอะ
มันนึกว่าพี่ไม่เห็นมั้ง
Victory.